น็อตรถไถยังออก น็อตรถยนต์รถกระบะก็ออกสบาย OSID แปดสามสอง บล็อกไฟฟ้าไร้สายที่ทรงพลังที่สุดของ Osuka แรงบิดสูงถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิวตัน แม้แต่รถไถก็ขันง่ายสบายแรง แรงทะลุขีดจำกัด พร้อมชนทุกงานหนัก ทนที่สุดทนกว่ารุ่นทั่วไปถึงสองเท่า ด้วยมอเตอร์ไร้แปรงถ่านรุ่นพิเศษ แบตอึดพร้อมลุยงานหนัก ให้แบตก้อนใหญ่ที่สุด ห้า แอมป์แบบจัดเต็ม ใช้งานยาวๆได้ทั้งวัน จับง่ายสบายมือ มั่นใจในทุกการทำงาน ด้วยด้ามจับนุ่มหุ้มยางคุณภาพสูง และเป็นดีไซน์ใหม่สุดล้ำสมัย เฉียบคมดุดัน ขุมพลังที่คุณจับต้องได้ บล็อกไฟฟ้าไร้สายที่ทรงพลังที่สุดของ Osuka ในตอนนี้ ด้วยแบตเตอรี่ OSUKA Ultra Cell Plus ให้คุณใช้ทน ใช้นานไม่เสื่อมง่าย และเป็นซีรีส์ Multi Power Plus ที่สามารถใช้ร่วมกับเครื่องมือไร้สายของ Osuka ได้ทุกรุ่น